สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะคะ ก็วันนี้ อี พี แปดสิบหก นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีพระมาให้ชมทั้งหมด เจ็ด องค์นะคะ ไปชมกันเลยจ้า หมายเลขหนึ่งนะคะ ปิดตานางพายผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ หมายเลขสอง ปิดตานางพายผงพายกุมารเนื้อขาวนะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เหมือนกันนะคะ ตอกเลขมีเลขสามด้านหลังนะคะ หมายเลขสาม พระขุนแผนผงพายกุมารเนื้อเหลืองนะคะ หรือว่าเนื้อว่านดอกทองนะคะ สุดแห่งความเมตตานะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดสาลิกาคู่นะคะ เป็นเนื้อพิมพ์ เป็น เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ รุ่นนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พระขุนแผนนะคะ ก็เมตตาค้าขายร่ำรวยนะคะ เป็น เป็นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เพราะบางคนก็ ก็แบบว่าแขวนอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าท่านก็ช่วยเรื่องค้าขายนะคะ เรื่องเมตตาประมาณนี้นะคะ หมายเลขสี่นะคะ เป็นเหรียญหงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ รุ่นนี้หายากนะคะ ปี สองพันห้าร้อย นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณสิบ มีทั้งหมดสิบ สิบองค์นะคะ ก็ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ พระศิ พระศิวลีนะคะ ของหลวงพ่อกวย หมายเลขหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ออกวัดดอน ดอนยายหอมนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยนะคะ พร้อมบูชาแขวนคอได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบนะคะ ก็สามารถทักมาคุยราคาหรือมาโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ราคาที่แม่ค้าเปิดกับราคาที่ลูกค้าปิดคนละราคากันนะคะ ราคาเราสามารถคุยกันได้นะคะ เพราะราคาเปิดเป็นราคาที่เขาแจ้งมาอีกทีนึงนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะให้ปู่หาพระมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ